เหี้ย สิงโตจากเซฟฟรี เฮ้ย สิงโต เออ ดี ศัตรูมันมากดเปิดนี่แหละ แล้วผมยิงได้ นี่สิงโตเขาเปิดเซฟเอง แต่เขาไม่ได้ แต่ผมเปิดได้เอง <laughs> นี่ศพเขานอนตายอยู่ตรงนี้แหละ แป๊บนึงผมรูทของก่อน แซ่บๆ ของแซ่บๆ เลย ตอนนี้ผมรอมานิดหน่อยแล้วผมจะรีบออกเลย เพราะผมไม่อยากทำให้สิงโตมันตก เออ จริงๆ คือโหมดการันตีของแดงมันก็ได้ของแดงตลอด แต่ผมไม่เล่น แล้วคือผมกลัวของแดงตก ตอนนี้ผมวิ่งมาถึงโกดังแล้วกับผมเจอศพฟรี ไป ศพฟรี ปืนอะไรวะ ปืนอะไรวะ โอ้ MC MC มีหูฟังอีก ไอ้บอทเหี้ยเอ้ย มึงจะมายิงกูทำไมเนี่ย โอ้ย เสียเวลา เปิดจุดด้วย เออ ตายจริงๆ ตายเถอะ เออ ดี ตอนนี้ผมเก็บของใกล้จะเสร็จแล้วมั้ง ตอนนี้ผมยังเก็บของอยู่ แล้วตอนนี้ผมเก็บของเสร็จแล้ว เออ ตัดบ่อยหน่อย กับผมเห็นศพฟรีอีกสองศพ อีแซ่บๆ เลย ศพนี้มีปืนอะไร มี MP5 กับ DB D สอง แล้วตอนนี้ผมเก็บของใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้ผมเก็บเสร็จ โอ้ย กูจะเก็บหน้ากากของศัตรู เดี๋ยว ผมจะเก็บหน้ากากของศัตรู นี่แหละ ไปออกกัน ผมจะรีบไปออกเลย ตอนนี้ผมวิ่งมาถึงตรงนี้ ผมจะพักแรงนิดหน่อย แล้วผมลองมาค้นเสื้อดู เอ้ย มีทองว่ะ ขายได้ประมาณ 60,000 นี่แหละ ผมเก็บเสร็จแล้ว แต่ผมตัดแปลกๆ หน่อย แล้วผมมาค้นกล่องตรงนี้ นี่ แล้วผมมาค้นกล่องตรงนี้ เจอน้ำผึ้ง ลองแดกดูก่อน เออ คลิปนี้จะตัดแปลกๆ หน่อยนะ แล้วผมลองแดกดู แล้วก็ตอนนี้ผมออกมาได้แล้ว แล้วถือสิงโตสุดน่ารัก แล้วแต่ตอนนี้ผมออกมาพบกับมูลค่าเท่าไหร่ ไปดูกัน ออกมาได้เซ็ตขี้ 950,000 ออกมาเยอะที่สุดที่ผมเคยออกมาเลยดีกว่า โอ้ เหี้ย ของ โอ้ย แซ่บๆ พี่น้อง จริงๆ คือผมก็เห็นแล้วว่ามูลค่ามัน 950,000 ผมรอดตานี้ นี่ผมได้ของตามนี้เลยแหละ วันนี้แซ่บเลย ของได้โคตรเยอะเลย ได้ของแดงสองชิ้น ได้ทั้งสิงโต ได้ทั้งรถ แซ่บๆ เลย แซ่บมากเลย